ต้องตัวนี้รุ่นโซล่ารุ่นพิเศษที่ไม่มีที่อื่นเลย ไม่มีที่สาขาไหนเลยครับตัวนี้
แล้วก็ไม่มีอีกแล้วด้วยฮะ
Exclusive เฉพาะสาขาราชพฤกษ์ตัวดีตัวสุดท้าย
Exclusive ฮะ ตัวสุดท้าย
ใครต้องการขนเป็ดแท้ ต้องการให้นั่งสบายนอนสบายยืนนอนเนี่ยเหยียดยาวนี่คือโอ้โหหลับ
โอ้โห สบาย
สบายแน่นอนผม รุ่นโซล่าขนาดความกว้างอยู่ที่ประมาณ2เมตร80 ซึ่งก็เป็นไซส์ที่ค่อนข้างจะทำให้ดูสวยงามลงตัวมากๆนะครับแล้วก็รุ่นนี้มาเป็นแบบขนเป็ดแท้
ครับผม คือนั่งไปก็สัมผัสได้เลยฮะนี่มันนุ่มจริงๆนี่ฮะ
คุณลองดูดิ ความนุ่มจากตัวท็อปมันนี่เห็นไหม นุ่มแบบโอ้โหนุ่มแบบดูดวิญญาณอะแล้วความลึกของมันอะคุณเอ็ก
โอ้โห แทบจะนอนบนโซฟาใครเปิดไว้ลึก
ความลึกของมันเนี่ยคือนี่ขนาดผมวางหมอน 2-3 ชั้นนะนี่มันยังลึกได้พอดีเข่าตัวนี้ผมบอกก่อนขนเป็ดแท้ตัวนี้ปกติต้องจ่ายกันอยู่
นี่ลึกฮะ
50,000 กว่าบาทนะหรือลดแล้วเหลือ 49,900
ครับผม นี่โปรโมชั่นที่เราขายตอนนั้นเราขายอยู่ที่ 49,900
แต่ตอนนี้
แต่ตอนนี้ มันเหลือตัวนี้แล้วตัวสุดท้าย
ถ้าใครสนใจอยากจะจับอยากจะจองตัวนี้เลยฮะรุ่นโซล่าเหลือเท่าไหร่ฮะ
นี่ฮะ ตัวนี้เลย 32,900 บาทฮะ
32,900 ได้ 2เมตร80ขนเป็ดแท้เข้ามาลอง
นี่
test นั่ง
ในราคานี้เลย
test นอนกันดูได้ที่สาขาราชพฤกษ์เท่านั้นตัวนี้มีตัวเดียวที่นี่เลย
โอ้โหประหยัดมัน